มาแล้วน้องลำพูนวันนี้มาดักรอน้องลำพูนนะคะ คุณแม่จ๋า วันนี้มีกล้วยนะคะ แล้วก็หญ้ามาฝากนะคะ กล้วยของคุณ แม่รัตนะคะ แล้วก็เป็นมีคุณแม่สุนะคะ ช่วยเป็นสะพานบุญให้นะคะนี่วันนี้เลิกค่ำเลยคนสวย <laughs> มาแล้วเหนื่อยไหม ทำไมกลับเย็นแท้ ฮะ เมื่อยบ่โอ้คนสวยโอ้รีบรีบรีบหูผึ่งมาเลย กลับเย็นจังเลยลูก ทำอะไรนี่ เขาเฮ็ดหยัง
หืม
เขาเฮ็ดหยังคือกลับคำแท้โอซ้อม
ซ้อม
นี่มาแล้วมาแล้วโอ้มีหญ้ามาฝาก โอ้โหหากล้วยกินเลย นี่เป็นกล้วยของคุณแม่รัตมีกล้วยมีสับปะรดมาด้วยนะคะคุณแม่จ๋าอุ้ยมาเหนื่อยๆชื่นใจเลย น้องลำพูนบอกโอ้นี่ค่ะ <laughs> โอ้โห รู้ด้วยว่าในรถมี <laughs> ทำไมรู้เอาไว้แบ่งให้ แม่ฟ้าใสด้วยสักสองอันลูกเนาะกินด้วยกันเขาก็เหนื่อยนี่เอาอันนี้แบ่งไว้ให้ฟ้าใส นี่อร่อยไหม อร่อยไหมชื่นใจจังเลยโอ้ยเดินก็ไกล น้องลำพูน ขอบคุณนะคะกราบขอบคุณคุณแม่รัตคุณแม่สุนะคะ คุณแม่จ๋า
เอ๊ะจบหยัง
ที่เมตตาเอ็นดูน้องค่ะนะคะมอบคะแนนซื้อกล้วยนะคะ อันนี้สุกยังไม่หมดนะคะ คุณแม่
เออตัดหญ้าพากันนั่งเฮ็ดหยังกัน
สุ กยังไม่หมดค่ะนะคะ แบ่งมา <laughs> ยังสุกไม่หมดอู้อร่อยฟินฟินสุดๆเลย
หญ้าโคย
โอ้กินในรถเลย เหมือนรู้เลยนะคะนี่ <laughs> เหมือนรู้ว่าในรถมีกล้วย มาถึงนี่ล้วงหา กลับเย็นเลย
สามสี่คนเขาพุ่น เออ
เมดหยา <laughs> ไป หมดหรือยังยังไม่หมด
เก็บ
เอาให้หมด นี่ชื่นใจชื่นใจ หมดหรือยังลูก ตาสวยอร่อยอร่อยเนาะลูกเนาะ ออกแต่ท้อง <laughs> ออกแต่ท้องอย่างเดียวนะคะนี่แขนขาก็ยังเล็กอยู่ <laughs> ออกแต่ท้องอย่างเดียวน้องลำพูน
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่รัตน์คุณแม่สุครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะแม่จ๋าค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ